ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรม แปด ปีนะครับที่แบบว่าตอนนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับเนาะอยู่ด้านขวาบนนะครับเนาะที่แบบว่ามีการนับถอยหลังนะครับ เตรียมรอเล่นได้แล้วในตอนนี้นะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่า แปด ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมครบรอบ แปด ปีนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของฟรีกิจกรรม แปด ปีมีให้แน่นอนนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อลุ้นรับบัตร Garena ด้วยละกันนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่ละกันนะครับและก็มาดูดีกว่านะครับว่ากิจกรรมแปดปีมีอะไรบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมแปดปีนะครับทุกคนก็คือ อันแรกเลยนะครับสำหรับกิจกรรม แปด ปีนะครับสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาให้เราได้เล่นนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือของฟรีและมีการเก็บโทเค็นแน่นอนนะครับเนาะก็คือแบบว่าตอนนี้นะครับนาฬิกานับถอยหลังนะครับทุกคนอาจจะดูนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็คืออาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาพี่เข้ามานะครับเหลืออีกสามสิบห้าชั่วโมงนะครับทุกคนดูตอนนี้นะครับก็อาจจะเหลือประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงก็ได้นะครับเพราะว่า กิจกรรมนะครับเนาะก็คือจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะเริ่มขึ้นนะครับก็ต้อนรับวันเสาร์นะครับที่จะมาถึงนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครบรอบ แปด ปีที่หลายๆคนอย่ามองข้ามเลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่ากิจกรรม แปด ปีมีอะไรให้เราได้เล่นบ้างนะครับทุกคนก็คือ อันแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของซุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นซุดประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะก็เป็น Ice Wall แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีการเก็บโทเค็นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีการเก็บโทเค็นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะให้เราได้เล่นด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจับตาดูนะครับเนาะเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็จะมีแบบว่าให้เราเก็บโทเค็นด้านขวามือนะครับเพื่อลุ้นรับซุดนะครับเนาะเป็นซุดผู้ชายนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับเนาะก็คือเวลาเข้าเกมไปนะครับทุกคนก็ น่าจะได้เข้าไปดูแล้วนะครับเนาะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะมีทางด้านของกิจกรรมล็อกอินนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็ถือว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมภายนอกที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่โคตรจะดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแบบว่ารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเป็นกิจกรรมดีหรือเปล่านะครับเนาะและเป็นกิจกรรมยังไงนะครับก็คือกิจกรรมจะมีสองที่แบบว่าสองแยกให้เราเล่นนะครับเนาะก็คือแยกหนึ่งนะครับก็ให้ทุกคนเล่นกิจกรรมเก็บโทเค็นเพื่อสะสมแล้วก็รับซุดนะครับอีกแยกหนึ่งก็คือเข้าตรงหน้ากิจกรรมเพื่อไปรับในส่วนของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะย้ำว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับในส่วนของกิจกรรมแปดปีนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมแปดปีนะครับเนาะถามว่าของฟรีเยอะไหมนะครับพี่ตอบได้เลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือซุดทรชนสีทองนะครับสลับเป็นสีขาวได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับซุดทรชนนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าจะมีด้านซ้ายมือนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซุดทรชนนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้เตรียมตัวนะครับเนาะสะสมเพชรไว้ดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าใช้เพชรประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน เพชรเลยนะครับเนาะสำหรับ กิจกรรมโทรซนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถามว่าซุดน่าสะสมไหมน่าสะสมแน่นอนนะครับแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมนี่เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมสวิตเกมนะครับหลังจากกิจกรรมแปดปีอัปเดตไปนะครับก็คือกิจกรรมสวิตเกมนะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็มีของฟรีและของใหม่อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวไหนนะครับเนาะหมายตารอไว้ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นกิจกรรมที่โคตรจะดีเลยนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็คือเตรียมตัวแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมโทรศัพท์ก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะของฟรีแปดปีก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมสวิตเกมนะครับที่แบบว่ามีของในนี้เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะชุดสี่ห้าหกด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของหน้ากากอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือ สามารถนะครับเนาะรับได้มีทั้งของฟรีและมีทั้งของเติมในนี้ด้วยนะครับที่พี่รีวิวนะครับสำหรับกิจกรรม Squid Game นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้เล่นไปแล้วนะครับเนาะพี่คิดว่าของฟรีน่าจะเยอะแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีกล่องศพประมาณนี้ด้วยนะครับทุกคนโคตรจะเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะก็ เป็นซุดฝั่งร้ายนะครับเนาะที่แบบว่าเวลาเราเล่นเกมแล้วเขาจะเฝ้าเรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรม Squid Game นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาหลังกิจกรรม แปด ปีหมดไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับบวกกับกิจกรรม แปด ปีที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเหลือวันสุดท้ายนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของ บัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้ฟรีนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับส่วน เอฟ ซี คนใหม่อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมนะครับเนาะก็คือกด support ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย